กับชุด
วิจิตรภูษา
วิจิตรภูษา
พัตราภรณ์
พัตราภรณ์ ครับและนี่คือวิจิตรภูษาพัตราภรณ์นะครับ
มาในทีมผ้าขาวม้าแฟนซีค่ะ
จ้า ผ้าขาวม้าแฟนซีค่ะ ได้มาจากหัวใจ แล้วก็เป็นประเพณีบุญบั้งไฟของอำเภอท่าคันโทค่ะ
อัศจรรย์ยิ่งลายปีกมโนลา
ทีมนี้กองเชียร์ สวยงามมากนะครับ
หนูชื่อนางสาวจิรรัตน์แก้วสะอาด อายุ 18 ปี ในนามตัวแทนลูกหลานชาวอำเภอนามน หนูมาถ่ายทอดให้พี่น้องได้รู้จักกับลายผ้าไหมที่มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์
ถึง ชุดที่ 4 ครับ กับชุด
วิจิตรภูษา
วิจิตรภูษา
พัตราภรณ์
พัตราภรณ์ ครับและนี่คือวิจิตรภูษาพัตราภรณ์นะครับ
ผ้าไหมงามล้ำค่าจากอีสาน วิจิตรงานผืนผ้าทั่วแผ่นดิน คือมรดกภูมิปัญญาของชาวบ้าน สวัสดีค่ะ ดิฉันหมายเลข 4 น้องกาเน วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้สวมชุดผ้าไหม ผ้าผืนงาม ลวดลายที่ปรากฏอยู่บนผ้าผืนนี้ ไม่ใช่เพียงความงามภายนอก ยังคงสะท้อนความเชื่อ วิถีชีวิต และความเป็นไทยในทุกยุคทุกสมัย ซึ่งชุดที่ดิฉันได้ใส่มาในวันนี้ มีชื่อชุดว่า วิจิตรภูษาพัตตาภรณ์ แนวคิดและแรงบันดาลใจในการตัดเย็บ จากการฉลองของพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่เป็นแบบสำคัญของชุดราตรีผ้าไหม ที่ได้ผสมผสานความงามแบบไทยและสากล ประเภทของผ้าไหมที่ได้นำมาตัดเย็บในวันนี้ มีหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมลายสาเกตจากจังหวัดร้อยเอ็ด ผ้าไหมแพรวาจากจังหวัดกาฬสินธุ์หรือผ้าไหมลายแก้วมุกดาจากจังหวัดมุกดาหาร และทั่วทุกภาคอีสาน แนวคิดโดยรวม การได้ใส่สวมผ้าไหมในวันนี้ เป็นการออกแบบระหว่างการผสมผสานการออกแบบที่ปราณีตร่วมกับเรื่องราวที่สะท้อนอยู่บนผืนผ้า ช่วยสร้างสรรค์ชุดราตรีที่ไม่ใช่เพียงแฟชั่น แต่ยังคงคุณค่าทางวัฒนธรรมในยุคดิจิตอลและประกาศให้โลกรู้ว่า มรดกแห่งภูมิปัญญาอีสานจะยังคงสืบสานต่อไปไม่มีสิ้นสุดค่ะ ผู้ส่งเข้าประกวด โรงเรียนร่องคำร่วมกับการพัฒนาชุมชนอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ขอบคุณค่ะ
และนี่คือวิจิตรภูษาพัตตาพรครับ สวยงามมากเป็นการรวบรวมนำผ้าไหมนะครับของ จังหวัดต่างๆ มารวบรวมไว้ในชุดเดียวกันครับ และเป็นการผสมผสานนะครับเรื่องราวของความภาคภูมิใจ ถ่ายทอดผ่านผ้านะฮะตัดเย็บอย่างสวยงาม ถูกนำเสนอโดยน้องนางแบบที่น่ารักด้วยนะครับ ผ่านกันไปแล้วครับกับ 4 ชุดด้วยกัน
และชุดถัดไปนะคะ มาในทีมผ้าขาวม้าแฟนซีค่ะ
คุ้นชื่อคุ้นตากันอยู่แล้วกับผ้าขาวม้า ซึ่ง ในภาคอีสานของเราก็ใช้กันทุกบ้านทุกครัวเรือนผู้ชายที่ใช้กันเกือบทุกคน นะเป็นผ้าที่เราใช้ได้เขาเรียกว่าสารพัดประโยชน์ วันนี้ถูก นำเสนอนะมาตัดเย็บเป็นชุด ครับ เรามารับฟังกันนะค ว่าผ้าขาวม้าแฟนซีนี้มีที่มาหรือแรงบันดาลใจอย่างไรบ้างเชิญครับ
จ้า ผ้าขาวม้าแฟนซีค่ะ ได้มาจากหัวใจ แล้วก็เป็นประเพณีบุญบั้งไฟของอำเภอท่าคันโทค่ะแต่ว่า มันเป็นประเพณีบุญบั้งไฟแหละค่ะอำเภอท่าคันโทไปสมัครเป็นผ้าขาวม้า อุทยานภูพระ แดนป่ามูล บุญบั้งไฟ แต่งผ้าลายคำมาศค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่คือผ้าขาวม้าแฟนซีครับ นะฮะ เชิญทุกท่านได้ชมความงามนะของผ้าขาวม้า วันนี้มาในสวยงามมากๆเลย นะจาก
แรงบันดาลใจนะคะผ้าขาวม้าสู่ความสดใสสนุกสนานค่ะ โดยแนวคิดคือ
ความ
งานบุญบั้งไฟ นะคะ
สนุกสนานจากบุญบั้งไฟนะครับกับผ้าขาวม้าแฟนซี มาถึงชุดที่ 6 ครับ
ค่ะ
ชุดที่ 6 นี้ก็มาในชื่อผลงานว่า
อัศจรรย์
อัศจรรย์ ยิ่งลายปีกมโนลา
ทีมนี้กองเชียร์ สวยงามมากนะครับ
นำเสนอผ่านนางแบบและนายแบบนะครับ และอัศจรรย์ยิ่งลายปีกมโนลาจะมีแรงบันดาลใจมาอย่างไรบ้างเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมนายโกวิท อินทคำ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจิรรัตน์แก้วสะอาด อายุ 18 ปี กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสมเด็จพิทยาคม ในนามตัวแทนลูกหลานชาวอำเภอนามน หนูมาถ่ายทอดให้พี่น้องได้รู้จักกับลายผ้าไหมที่มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ ของอำเภอนามน ซึ่งก็คือ ผ้าลายปีกมโนรา มีชื่อเดิมว่าผ้าลายวิถีพุทธ ผ้าลายปีกมโนรา มีที่มาจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อว่าบ่อมโนรา ตั้งอยู่ณวัดอ่างมโนรา โดยมีหลวงพ่อเกศรประดิษฐานอยู่ที่วัดอ่างมโนรา หนึ่งในคำขวัญของอำเภอนามนที่ว่า นามนเมืองธรรมะ สักการะหลวงพ่อเกศร ออนซอนเมืองนามน สวยน่ายนซุ้มสวรรค์ สร้างสรรค์เกษตรอินทรีย์ ผ้าไหมมัดหมี่สีธรรมชาติ แหล่งสร้างปราชญ์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์
ผ้าลายปีกมโนราของอำเภอนามนมีความลึกซึ้งแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆ ได้แก่ ส่วนที่หนึ่งเป็นสี่เหลี่ยม เปรียบเสมือน พื้นสี่จัตุรัสที่มีมาจากคำว่า นามน ส่วนที่สองเป็นรวงข้าวที่แสดงให้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินอำเภอนามน
ออกแบบลายผ้าโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ อิทนัท ยานพิสิทธิ์ สร้างสรรค์ผลงานบนผืนผ้าโดย กลุ่มผ้าไหมที่อ้ายทอ หมู่ที่ 4 บ้านพัฒนาอนามัย ตำบลยอดแกง อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์
แรงบันดาลใจของเรามาจากวัดอ่างมโนรา โดยที่หลักๆเรามาจากบ่อมโนรา สุดท้ายนี้พวกเราชาวอำเภอนามนขอแสดงถึงความมีเอกลักษณ์ของผ้ามโนราของเรา และฝากผ้ามโนราของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยครับ ขอบคุณครับ
สุดยอด
ครับ และนี่คืออัศจรรย์ยิ่งลายปีกมโนรา
มโนรา
นะจาก
อำเภอนามนค่ะ
อำเภอนามนนะครับ สวยงามจริงๆนะฮะ ซึ่งในแต่ละท้องที่นะฮะก็จะมีเอกลักษณ์นะเป็นลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์นะครับ วันนี้จะได้มานำเสนอ ผ่านเรื่องราวของแฟชั่นนะที่ออกมาเป็นแฟนซี
ค่ะ
อย่างสวยงามนั่นเองครับ